สวัสดีครับ สวัสดีนะนาทุกคนนะครับที่ติดตามช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano และ Daiwa นะครับ และนานาทุกคนที่ติดตามเพจของผมด้วยนะครับผม เช่นเคยครับ คลิปนี้จะมารีวิว รอกตกปลามือสองญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น Metanium Metanium mg DC นะครับ Metanium mg DC นะครับ ตัวนี้เป็นรอบ รอบเจ็ดนะครับผม ตัวนี้เป็นรอบเจ็ดนะครับ เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ทุกระบบ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ผมเช็คให้แล้วนะครับ แล้วก็ล้าง ล้างให้ด้วยแล้วนะครับ ใส่จาระบีให้ใหม่แล้วนะครับ จาระบีเฟืองนะครับ ระบบเบรกอะไรเช็คให้หมดแล้วนะครับ เบรกไม่ตายนะครับ เนี่ย การทำงานเบรกก็แน่นนะครับ ระบบ ตัวเกียร์ ระบบเฟืองก็ยังดีนะครับ เฟืองยังดีอยู่นะครับ ล้างใส่จระบีให้หมดแล้วนะครับ นี่ ซ้ายสุดขวาสุดนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ เขาควายก็ยังดีอยู่นะครับ ซ้ายสุดขวาสุด ทีนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวรอกตัวนี้ว่ามันมีร่องรอยถลอก อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ รอยถลอกนะครับ รอกเก่าแล้วนะครับ ปีเท่าไหร่ ศูนย์ศูนย์แปดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ รอกจำอาจจะจำปีผิดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ ก็มีริ้วรอยถลอกด้านบนนี่นะครับ ฝานะครับ ตัวนี้หมุนขวานะครับ มีรอยขีดข่วนตรงฝานะครับ ด้านหน้าก็ถลอกนะครับ สีถลอกตรง ตรงขายึดกับคันเบ็ดนะครับ ปรับ ดี ซี ปรับได้ทุกโหมดนะครับผม ส่วนมากก็ใช้กันก็สองโหมดนี้นะครับ นี่ครับ ที่จะตีกันประจำนะครับ ปรับคอน เดี๋ยวเรามาดู ระบบ Dc เลยนะครับผม อ่าพอเราดูระบบ Dc แล้วนะครับ ก็ปกตินะครับ เสียง Dc เสียงชิปก็ดังนะครับผม เดี๋ยว ท้ายคลิปเรามาดูภาพนิ่งกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะขาย สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งท้ายคลิปกันก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอดูภาพนิ่งท้ายคลิปนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ที่เพจนะครับ ข้อความเพจนะครับผม ราคา สี่พันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณครับ